มาทุกคนมากินข้าวสวัสดีค่ะ นี่ สลัดไซมอน ไซมอน หนังมันอย่างเดียว <laughs> ไม่ใช่มีหนัง หนังมันอย่างเดียวไม่มีเนื้อ สลัดหนังไซมอน มาร้านมากินของ กินกับลูกสาว มีคนเยอะ ที่นี่พอดีลูกชายก็ทำงานอยู่ที่นี่ อาหารชั้นที่สาม เจมีเมียนอะไรนี้
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้เกรบ
ชิม
ชิม สปาเกตตี้ ปู แบบนี้คือฝีมือลูกชายค่ะ ลูกชายก็ทำอยู่ที่ในครัวฝีมือลูกชาย <laughs> มาทุกคนกินหอยนางรม หอยนางรมสดๆเลย ลูกกำลังแกะเลยหอยนางรม หอยนางรมกินกับน้ำพริกนี่ไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเรามีน้ำซุปซีฟู้ด ที่นี่กินแบบนี้เลยใส่เบงมองแล้วก็นี่ใส่แบบนี้ กินไอ้เจจะไงยี่เต็น ดูลูกชายกิน ลูกเขยกิน เปรี้ยวๆอย่างนี้เจ๊ว่าคุยกับลูก เจียว ไม่เอวจริงอ่ะ
我抽根。
คุยอ่ะ อาหารวันเกิด <laughs> วันนี้วันเกิดค่ะวันนี้วันเกิดแอด นี่อาหารวันเกิดลูกใจสั่งเขาไปทำมาแล้วก็สั่งมาให้พิซซ่ากับไก่ปีกไก่ พิซซ่าสองรสบอกว่าไม่ต้องเอาแผ่นใหญ่ๆเอาแผ่นเล็กๆ chicken Hawaii chicken สิว่าไง Hawaii chicken ก็จะมีซีฟู้ด มาทุกคนมากิน อาหารนี่อาหารอ้วนนะคะ <laughs> โอเคนะคะ มาทุกคนมากินขนม คิดว่าไม่ได้
Kuih lapis.
Kuih lapis Kuih lapis กล่องหนึ่ง500 เหรียญ บ้านเราก็5,000 กว่าบาท
Nah.
อร่อยมากเลย5,000 กว่าบาทนี่ขนมแบบนี้5,000 กว่าบาทนี่ไปซื้อ พอดีลูกเขยไปอีหนีมา ไปอีหนีไปอินโดนีเซียมาซื้อนี่ที่ขึ้นชื่อแล้วที่อินโดนีเซีย
嗯，53块吧。
อร่อยมาก อร่อยมาก มีแบบชีส มีแบบอัลมอนด์
อะไร
กล่อง 5,000 กว่าบาท ถ้าเป็นเราเราก็ไม่อยากซื้อกินนะ5,000 กว่า
这个不会很甜。
ลูกสาวก็อยากกินนี่ลูกสาวนี่
这个比较
อ๋อซื้อนี่ค่ะนี่อร่อยมาก
原味比较香哦。
เราอย่างพอจริงๆอ่ะซื้ออย่างพอ
去晒的，印度尼西亚去，特别食袂出起司味。
嗯，
ใช่
香辣。
ใช่ เอาซื้อ
嗯，bonbon。嗯，
กล่อง5,000
要收冰箱了吗？
อร่อยมากเลยค่ะ
手比较好。